สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวยี่กี่ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ห้องนัตตี้ถุงเงินนะคะแอดก็จะมามีเทคนิคดีๆนะคะจะมาบอกให้กับ ชาวยี่กี่ทุกท่านเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลของวันที่ 16 นะคะ เดือน 5 6 พ.ศ. 2563 ก็คือวันนี้นี่เองนะคะแอดเห็นว่ามัน สูตรมันเข้านะคะ แล้วก็เทคนิคดีๆแบบนี้ อยากจะให้นะคะ อยากจะแนะนำให้กับ คนที่เล่นยี่กี่ใหม่ๆนะคะ หรือว่าเพิ่งจะหัดเล่นยี่กี่นะคะ ถ้า คนไหนนะคะที่อยากเล่นยี่กี่ นะก็สามารถติดตามคลิปของแอดได้เลยนะคะ วันนี้นะคะยี่กี่ของแอดเนี่ยจะ มาหานะคะจะมาหาของส่วนของพิกัดนะคะ3ตัวบนนั่นเองค่ะ พิกัด3ตัวบนนะคะ เราแทงแบบไหนนะคะ เราก็ เอาไปแทง19ประตูนะคะ3ตัวเอาไปแทง19ประตูบนนั่นเองนะคะ เราจะใช้ เทคนิคนะคะ โดยการใช้10บนนะคะ หลัก10บนนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็บวกกับหลักหน่วยบนนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ กับตัวนี้เนาะ ทีนี้นะคะสำหรับ เพื่อนๆนะคะ หรือว่าสมาชิกนะคะ ชาวยี่กี่ทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ ชม ของสูตรยี่กี่ของแอดนะคะ วันนี้อยากจะบอกว่า วันนี้แอด ได้ดูแล้วว่าตัวเลขที่ แต่ละรอบของวันนี้ทั้งหมดแอดยกมาแค่ 15 รอบนะคะ ที่นำมายกตัวอย่างให้กับ นะคะ เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าสูตรที่แอดกำลังจะบอกกับทุกคนนี้มันเข้ามากน้อยแค่ไหนนะคะ จะเข้ามากหรือว่า จะ ไม่เข้าเลยนะคะ จะหลุดบ่อยแค่ไหน ตัวนี้บอกได้เลยว่าสูตรของแอดตัวนี้เนี่ย เข้าดีมากๆนะคะ ตัวนี้เราก็มาทำกันเลยนะคะ ก็จะเป็น หลัก10บนนะคะ ก็จะเป็น4นะคะ บวก หลักหน่วยบนนะคะ ก็จะเป็นเลข3นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ พอเราได้3 4มาแล้วเนี่ย3บวก4ก็เท่ากับ7นะคะ3 4ก็เท่ากับ7นะคะ ทีนี้แอดก็จะเอา นะคะ จะเอา แล้วทีนี้แอดได้7มาแล้วนะคะ แอดก็จะเอา จะนับเพิ่มนะคะ นับเพิ่มไปอีก2แต้มก็คือ 8 9 นะคะ เพื่อนะคะจะนำ3ตัวนี้ไปแทง 19 ประตูในรอบถัดไปนั่นเองค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่า 7 8 9 เนี่ย ไปแทงอีกรอบถัดไปเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยนะคะ 7 8 9 นะคะ เข้านะคะ ตัวนี้รอบนี้เข้านะคะ สวยๆเลยนะคะ เข้า นะคะ รอบต่อไปเลยนะคะ เอาหลัก10บน 9 นะคะ บวก หลักหน่วยบนก็คือ 4 นั่นเองนะคะโทษทีค่ะ 4 นะคะ ก็เท่ากับนะคะ 9 บวก 4 ก็เท่ากับ 12 เอ้ย 9 บวก 4 ก็เท่ากับ 13 นะคะ ดีแอดหลงๆลืมๆนิดนึง 3 3 นะคะ นับเพิ่มไปนะคะ ก็เป็น 4 5 นะคะ เราก็เอา 3 4 5 นะคะ ไปแทง 19 ประตูบน ก็ ผลออกมาปรากฏว่าเข้านะคะ เข้าอีกแล้วนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสูตรนี้ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ 10 บนนะคะ 3 บวกนะคะ หน่วยบนคือ 6 นั่นเองนะคะ เท่ากับ 9 นับเพิ่มไปอีก 2 ก็เป็น 0 แล้วก็ 1 นะคะ เอาไปแทง 19 ประตูรอบถัดไป เข้าอีกแล้วค่ะ โอ้โห บอกได้เลยว่า 3 รอบจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นแอดเนี่ย เล่นแบบทุนหนักๆหน่อยก็ถอนได้แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ จุดประสงค์ของเราเนี่ย จะตามถึง 15 รอบนั่นเองค่ะ วันนี้เพื่อนๆก็ ดูกันต่อไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็น ภาพนี้ก็จะเป็นหน่วย 10 บนนะคะ 9 บวก หน่วยบนนะคะ ก็คือ 8 นั่นเองนะคะ เท่ากับ 7 นะคะ 7 นับเพิ่มไป 2 นะคะ 8 9 นะคะ เอาไปแทงรอบถัดไปค่ะ เป็นไงคะ โอ้โห รวยรวยนะคะ รวยรวย ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ต่อไปเลยนะคะ 9 บวก 2 เท่ากับ 1 นะคะ นับเพิ่มไป 2 เป็น 1 2 3 ไปแทง 19 ประตู โอ้โห บอกได้เลยว่าเข้ารัวๆนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าอยากจะถอนมากๆแล้วนะคะ ต่อไปเลยนะคะ 1 บวก 7 นะคะ เท่ากับ 8 นะคะ นับเพิ่มไปอีก 2 ก็เป็น 9 0 นะคะ นำไปแทง 19 ประตูบนค่ะ เป็นไงคะ โอ้โห ดีเวอร์ เวอร์วังอลังการ ร่ำรวยไม่มีที่ตินะคะ ต่อไปเลยนะคะ 8 บวก 3 นะคะ เท่ากับ 1 นะคะ 2 นับเพิ่มไปนะคะ 3 นะคะ ไปแทง 19 ประตู โอ้โห เป็นไงคะ ดีเวอร์วังอลังการนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสุนทรีมากๆเลยนะคะ ต่อเลยค่ะ โอ้โห แอดนี้บอกได้เลยว่าสูตรนี้ใคร สมาชิกท่านใดที่ จะนำไปใช้แอดก็ไม่ได้ว่านะคะ ไม่ห่วงด้วย นะคะ ต่อไปนะคะ 5 บวก 2 ก็เท่ากับ 7 นะคะ นับเพิ่มไป 2 ค่ะ 8 9 นะคะ เอาไปแทง 19 ประตูเป็นไงคะ โอ้โห สุนทรีลากแตกพร้อมนะคะ ต่อเลยนะคะ 2 บวก 7 นะคะ เท่ากับ 9 นะคะ 9 นับเพิ่มไป 2 ก็เป็น 0 1 นั่นเองนะคะ ไปแทง 19 ประตูเป็นไงคะ สุนทรีนะคะ เด้งเด้านะคะ ลากแตกนะคะ ต่อไปเลยนะคะ 8 บวก 0 เท่ากับ นะคะ 0 ตรงนี้นะคะ แอดบอกก่อนนะคะว่า ถ้าเป็นของถ้าเป็นคนอื่นหรือว่าแอดท่านอื่นเขาอาจจะเอา 8 บวก 0 เท่ากับ 8 แต่ว่าสำหรับแอดแล้วเนี่ย 8 บวก 0 ยังไงก็เท่ากับ 0 นะคะ 0 นะเพิ่มไปค่ะ 1 2 นะคะ ดูสิคะ หลุดแล้วนะคะ อันนี้นะคะ รอบนี้หลุดนะคะ หลุดแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ เราต่อ ตัวนี้ไม่เป็นไรนะคะ หลุด 1 รอบแล้วไม่เป็นไร รอบต่อไปเลยค่ะ 3 บวก 5 ค่ะ เท่ากับ 8 นะคะ เพิ่มไป 2 9 0 นะคะ ไปดูสิคะ รอบนี้ก็หลุดนะคะ หลุด2รอบ ทีนี้ รอบต่อไปเลยนะคะ2บวก6นะคะ กับ8 9 0ตัวนี้ก็นำไปแทง19ประตูบนนะคะเป็นยังไงคะรอบนี้เด้งเด้านะคะ เด้งเด้า สวยงามร่ำรวยนะคะ สวยงามร่ำรวยต่อไปเลยค่ะ8บวก9เท่ากับ7นับเพิ่มเข้าไปเป็น8เป็น9นะคะ อันนี้ก็ไปแทง19ประตูบนเป็นยังไงคะ เด้งนะคะ เด้งสุนทรี นะคะเบาๆเลยนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าร่ำรวยนะคะ เด้งเด้าร่ำรวย ต่อไปเลยค่ะ7บวก9เท่ากับ6นะนับเพิ่มไปนะคะอีก2ก็จะเป็น7 8นะคะอันนี้ก็นำไปแทง19ประตูบนนั่นเองค่ะเป็นไงคะ สุนทรีร่ำรวยเลยนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย ต่อไปเลยค่ะ5บวก6เท่ากับ1นับเพิ่มไป2แต้มค่ะ2 3ตอนนี้ก็ไปแทง19ประตูบนนั่นเองนะคะ เป็นไงคะ2โอ้โห บอกได้เลยว่า ดีมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ครบนะคะเราครบ15รอบแล้วนะคะรอบนี้นี่ยังไม่ออกนะคะครบ15รอบแล้วเราก็มาดูกันสิว่าทั้ง15รอบเนี้ย แอดทำได้ นะคะทำได้ เท่าไหร่แล้วก็หลุดไปเท่าไหร่นะคะกำไรเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นับไปก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอ้โหนะคะบอกได้เลยว่า13วันนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะก็เท่ากับ13รอบนะคะผิดแค่2รอบเท่านั้นเองนะคะสำหรับ เพื่อนๆท่านใดนะคะเพื่อนๆหรือว่า พี่ๆน้องๆนะคะท่านใดที่กำลังเล่นยี่กี่กันอยู่ค่ะได้ดูคลิปนี้แล้วก็สามารถเอาไปพลิกแพลงหรือว่าเอาไป ผสมผสานกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะไปใช้ใน การเล่น การเจาะนะคะการเล่นการไล่ตามยี่กี่ได้นะคะตัวนี้คลิปนี้นะคะก็ บอกได้เลยว่าเป็นคลิปที่ 80% นะคะสำหรับนะคะ15 รอบนี่ถือว่าเยอะมากๆนะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นแอดนะคะแอดก็ 6 รอบ 7 รอบเนี่ยแอดก็หยุดแล้วนะคะถ้าเรามีทุนหนาเราก็สามารถ ใส่ราคาแพงได้นะคะ ถ้าคนที่ทุนน้อยก็สามารถใส่ได้ที่ 2 บาท 3 บาทนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นเทคนิคดีๆที่แอดนำมา แนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะยังไงนะคะถ้า สนใจ นะคะจะเข้ากลุ่มหรือว่า อยากจะสมัครลิงก์เนี่ย ก็ ตอนนี้เดี๋ยวแอดทิ้งไว้ใต้เพจแล้วกันนะคะใต้คลิปแล้วกันค่ะก็สามารถเข้าไป คลิกนะคะเพิ่มเข้าไปลองดูก่อนนะคะได้ตอนนี้เรามีกลุ่มฟรีให้นะคะสำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะลองเข้าไปศึกษาสำหรับ ตัวเลขของยี่กี่นะคะของกลุ่มแอดนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ คลิปของแอดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้บอกได้เลยว่าร่ำรวยเวอร์วังอลังการมากๆนะคะ ตอนนี้ กดติดตามนะคะกดหัวใจนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะอันนี้ก็สวัสดีนะคะไปก่อนนะคะขอให้เฮงๆร่ำๆรวยๆทุกๆคนเลยค่ะ